เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามลาก่อนอีกอีกอีก
โอ้ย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 โอ้
อ่าลงเลย อ่า
สุดความมันนี่
อ้าวเลิกงามยามดี ลงล็อกไหม
ล็อกไหมต้นล็อกไหม
อะสังพิสุ
เอาไปอีก
อะสังพิสุโลกุปะพุทธะอะสังพิสุโลกุ
ไม่ใช่ตะปูอยู่ตรงนี้
นี่
อะสังพิสุโลกุปะพุทธะ
เดี๋ยวก่อนอย่าตะปู
ถูกไหม
อะสังพิสุโลกุปะพุทธะ
ต้นเอายัง
นั่นแหละ
เฮ้ยแล้วจะมองเห็นเหรอลุง
ยังไม่ถึง
อ่ะ ลุงถูกเลยอย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเข้ามา
ไม่ไม่หน้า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 เสาบิด
จับให้
เอออย่างนั้นโอเค
ได้ยัง
ตรงไหม
มันยังไม่ตรง
เอาเอา
ตรงนะ
หน้าเสาบิดเราดูหน้าเสานี่
เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวยกออกดิ มันติดติด
ติด
ติดติดอันนี้
เออกระดันเข้าไปดิ
เดี๋ยวยกออกก่อน
ยกอ่ะ
ยกออกถอยหลังถอยหลังมา
ถอยถอยถอยอ่ะเออเอา
อะไรเข้ามา
เออ
เอา
เออ
ได้ไหม
ยกขึ้นทางนั้นเลยอย่าเพิ่งมัด
หน้าเสาบิด
หน้าฝาบิดให้มันตรงนะ
นี่
เต็มเลย
บีเสายังไม่ตรง
ยกขึ้นนี่ที
เออนั่นนะอย่างนั้นได้
โอเคได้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 
โอเคโอเค
มันลงหัวตะปูยัง
ลงแล้ว
อ่าเดี๋ยวใครนั่นได้
เอามือเขี่ยน้ำดูดิมองเห็นไหม
น้ำพ้นแล้ว
จับหัวตะปูดิ
เออ
อ่าเอาไอ้ไอ้อัดนี่ได้รับบน
ต้องจับไว้นะให้เขาล้างข้างล่าง
ให้พี่นิ้วยาวๆอ่ะ
ไม่ต้องทำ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 เดี๋ยวเอาเหล็กมาตัวตัว
อ่า
โอ้
ใหญ่
เก่งไหมมาเกี่ยว
ค้ำขึ้นนี่เลย ค้ำค้ำนู่นอ่ะค้ำกับเสานู่นอ่ะ
อ่า ตัวเดียวพอ
เออนั่นก็ได้แล้วก็นี่เลยเสียบเข้าไป เอาเลย
ได้ไหมเออ
นี่แหละอ่าตัวเดียว
ต้องต้องไปมัดหัวโน้นก่อนนะ เอาลวดมา
มัดยัง เนี่ยมามัดนี่คนหนึ่งเลยไอ้ไอ้นั่นจับแล้วมาไอ้ไอ้
สูงแต่ละ
นี่มาอยู่ทางนี้ดิมาทางนี้มาทางนี้ต้องมายืนทางนี้
เอาลุง
เร็วๆหน่อยไม่มีเวลามากนะ
สอน เอื้อมมันนั้นไปต้องถุงเลยแป๊บนึงเลย แล้วบางหัวว่าเป็นหนูสีอันนี้ผูกของบน
ตรงไหมฝาดูดิ
เอาโอเคไม่เป็นไรข้างล่างได้ข้างบนไม่เป็นไรข้างล่างเดี๋ยวต้องดิ่งใหม่อยู่แล้ว ไอ้อ้อห้ามลูดนะอ้อ
ผูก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 ล็อกกับตะแกรงไว้
ผูกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหมวยข้างในอ่ะข้างในอ่ะข้างในนู่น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 นู่นนู่นเห็นป่ะเห็นเสาตะแกรงป่ะอ่าน่ะอ่านั่นน่ะ
เออ
ผูกนี่แหละผูกนี่แหละ
นั่นแหละอ่าเอาตะแกรงล็อกไว้
พอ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 เฮ้ยเอาไปอันหนึ่ง
มันที่มันผูกเนี่ย
อ่า
เอาไปอันหนึ่งคาดไปเนี่ยลงมานี่
ผูกข้างในแล้วก็ล็อกเสาล็อกล็อกกับเสาตะแกรงไว้
เป็นสามเหลี่ยมเหรอ
เอาล็อกล็อกอ่าเป็นสามเหลี่ยมไม่ให้มันหนีไม่ให้มันหนีมาเลยยาวๆก็เอามา
ได้ปะ เออ เอาต้นจับที่ต้นปล่อยอันนี้ได้ละเออคาดมาดิ
เอามานี่เดี๋ยวน่าจะเอามาทางนี้โยง
นู่น
ไปเอาอันนี้เอามานี่เออเอามา
นู่นให้เข้าไปนู่นมันยาวลุง
เออยาวก็เอาไปนู่นเลยต้นนู้นเลยโอเคเอามา
เออ มาแล้วก็สอดมา
เออพาดไป ผูกเลยผูกเลยพอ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  ดันกลับนี่หน่อย
ผูกด้านนู้น
อ่าดันกลับนี่ ดึงกลับมาดึงเออดึงเออนั่นแหละลงอ่าถูกเร็วๆ
นี่นะ ถูกนะ
ไผ่สีสุก ไหนวะไหนวะ
เร็วมันจะเกินเก้านาทีทั้งหมดแล้ว
เอาสีสุกลง
ไป
เกินยังเก้านาที
ขอขอลวดหน่อย
เอาเอาเอาอาจารย์ถือผมหน่อยลืมลืม เอาเอานี่มา
เอาลวดเอาลวดสองสองเส้นไปมัดนู่นเลย มัดใต้นู่นแหละเนี่ยเน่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 
ต้นเหลียดต้นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชิญ ท่านมาเป็นประธานในพิธี เดี๋ยวเดี๋ยวสอน
เอาเลยลุง
ได้ไหมได้ไหม
พระธรรมามีเจ้าเป็นประธานในพิธี
อ่ะเราจะเหลียดต้นนี้
แล้วไม้ไม้มงคลเดี๋ยววางข้างล่างเลย เนี่ยสอน
คะ
เสียบประตูอยู่นี่เหรอ
ไอ้ไผ่สีสุกเสียบ เอาวางไว้ข้างในก่อนก็ได้เนี่ยเอาวางไว้ข้างใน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 เสาให้ได้ในเสา
วางบนนี้นะ
เอาเข้าไปเนี่ยเข้าไปในเสาเลย
เสียบเสียบ
เสียบเข้าไป
หมดเลยป่ะ
หมดเลย
ปล่อยเลยปึ๊บ
เออปล่อยลงไปเลยเอาเอา
ไปมีรายการพยงกี่โมงครับพยง เก้านาทียัง
เก้าหรือยัง
สี่
ได้ไอเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ห้าห้านาที
อ่า
เก้าโมงห้านาที
อ่านี่อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้อ่าอันนี้แน่นได้ไหม
แน่นนะลุง
นี่เลยป่ะ
นี่แล้วลวดอยู่นี่แล้วใครจะเอาลวด
อืม
เอาวางนู่นนะ
แล้วยาวอ่ะ
พาดพาดไป
ตรงนี้เราจะพาไปไงมันสูง
ไหน
สูง
ไม่ได้ยันกับดินไง
อะไร
โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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 
พึ่งนะถอยก่อนถอยหลังก่อน
ยกถอยหลังเลย
เออถอยก่อนถอย
ถอยถอย
ถอยอีก ลงเลย
ฝังที่สุดลง
ลงมา
โลหุปะ
ยกยก
สังทิตุโลกุปะ
ยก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 
ได้ไหม
อสังทิตุโล
ตรงนี้ดิ
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
กุปะอุปะ อสังทิตุโลกุ
เข้ามา
เอาเอาได้ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปูไปทางโน้นนะต้น
ฮะ
ต้นนั้นอยู่โน่นนะ
เถิบเถิบเถิบไปด้วย
ตะปูอยู่นี่ เออตะปูอยู่นี่
ยกเถิบ
อ่ะได้ยังเออ
โอเคได้แล้วเดี๋ยว
ได้ไหม
ได้พอดีเลย
อ่ะ
อ่ะเหรอ
เอามัด
อ่ะผูก
เดี๋ยวดูลุงก่อนว่าเสาได้ไหม
อ่า
นี่จะเข้าไหนบอกนะจะเข้าไหน
ไม่ถึง
ได้ไหม
ยกนะยก ยกหัวยกเลย
เออได้แล้วได้แล้ว
อ่ะผูก
เหล็กเหล็กไม่ได้แล้วใช้ไม้เหล็กไม่ได้แล้ว
ไม่ได้พี่หมวยพี่หมวย
ได้ได้ได้เหล็ก
ได้ดึงออกกันเลยดึงค้ำโน้นเนี่ย
ไม่ได้ไม่ยาวนะเนี่ยผูกอันนั้นขึ้นมานี่เลย
ไม่ยึดยึดตัวนี้มาตัวนี้มา ฮะยึดตัวนี้มาตัวนี้ไม่ได้
เดี๋ยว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 
เอาเหล็กมา ตัวนี้แหละมาเอาตัวนี้มา
จะ
พลาดแต่นี่เหรอ
เออไป
อ๋อ
กลัวทำไมแล้ว
พาดกับไอ้นั่นเลยไง
เออ
ยึดเท่ากันไม่ได้เหรอคะ
ปล่อย
ยึดตัว
เอาถือ
อ่ะยึดตัว
ทำไมมันจะไม่ได้ไปไหนแล้วมันจะต้องได้ดิเออ
นี่นั่นแหละ ลูกก็บอกให้ยึดตัวนั้นมา
ไม่ได้ได้ไงผูกแล้วเอาไอ้ไอ้เอาผูกนี่
พี่มัดตัวนี้ไหม
อย่าไม่ต้องจับเลยให้จับแล้วไม่รู้เรื่องอะอย่าจับผูกอย่างเดียว
เอออ่ะ
อ๋อตรงนั้น
เออ
อ่ะไปยึดไปเลย
พับ
มันก็อยู่กันอยู่ อีกอีกตัวนึงเนี่ยก็
มาเอาเหล็กเอาเหล็กมา
ยื่นไปหนุนอีก
ถูกแล้วนะเสา
ไม่สั้นแล้วนะ
ได้หมดอะ
ได้ครับเนี่ย
เออ นั่นไหนอยู่ได้หรอก
เอาดึงกลับมาเปล่าดึงกลับมาเปล่า
ยกใส่ใส่เหรียญไหมครับ
ใส่แล้ว
นั่นอยู่ได้
ใส่ใส่เลยครับอาจารย์
ใส่เลยเนาะ
ครับผมใส่ครับยังใส่เลยครับ
ไปเลย
ได้ไหมลุง
แล้วรวดป่ะ
โอ้ย
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้อาจารย์จงรวยพวกเราด้วยเงินทองเต็มเต็มหลุมเต็มบ่อ
อืม
อืม
มีมี
สาธุ
รวยรวย
อะไรนะไอ้อ้วน อะไรนะ
บ่าวมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานในพิธีทุกอย่างเรียบร้อย
เออ เออ
ใหญ่ความความในใจ
นี่แหละ
นี่
ตามประเพณี
ยึดตัวนี้
ครับต้องต้องต้องอัญเชิญต้องมี
แล้วมาตัวนี้
บอกเจ้าที่เจ้าทางนะ
บอกเรียบร้อยเช้าผมอัดไว้ให้เรียบร้อย
อืม
ผมก็ มากเหมือนกัน
เออ
มีวิชาอาคมอยู่เหมือนกัน
เอายังแหวนลวด
อืม
บานเลย
ได้หมดผม
มาจากไหน
ผมไม่เอาไม่เอา
ได้ไหม
ยัง
เองนะเอาตรงนี้
ด้านนู้นนะหนู
ยังข้างล่างไหม
หนูไปมัดด้านนู้นด้วย
เนี่ยมัดอย่างนี้
มัดแล้วมั้งมัดยัง
มัดแล้วทางนู้นมัดแล้วค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัดจากนี้อันนึงไอ้สอนไอ้
ไหน
โอ้ย
เนี่ย
นู่นหนูมัดท้ายนู่นลุง
เนี่ยมัดอันนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัดให้มันติดกับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อให้ติดกับอันนี้เลย
กับไม้อันนี้ด้วยเออจะได้จะได้แข็งแรง เอาละ
อ่ะ
อันนั้นต่อไปตั้งได้
ฮะ
อันนี้
เองเลย
เออลุง
อันนี้ดอก ดอกไม้ไม่มีใช่ปะ
ไหนฮะมามีมีมีลืมไปไหนแล้ว
ได้ไหม
ดอกไม้ ดอกไม้
จานโรยเลย
อ่ะ
โรยโรยเลย
มีทุกอย่างเก้าอย่าง
เอาข้าวตอกดอกไม้ให้ผมได้เลย
อ่า ร่ำรวยร่ำรวย
อ่า
ข้าวตอกดอกไม้
ใบเงินใบทองใบนาคใบขนุนอยู่ในนั้นหมดเลย
เนี่ยก็ไรลุง
ถูกหน่อยนะ ถูกช่างหน่อย
อ่าโดนนั่นแหละดี
อืม
เออข้างจะได้รวยด้วย
นั่นแหละนั่นแหละเออจะได้หายเมา
ขอให้ขอให้ถูกหวยวันที่สิบหกเนี่ยสิบหก
รวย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 ค่ะอาจารย์
สิบหกพฤษ พฤษภา
เอาก่อนเลย
ให้รวยรวยหน่อย
เอาแล้วนะ
อ๋อ
อ่า
อ่าทีนี้ต้น
พอแล้วพอแล้ว
เองไปใส่โรยได้ทุกหลุมเลยเนี่ยให้หมด
อืม
โรยโรยมาทางนี้นะโรยไปทางนี้นะ
แล้วเหรียญ
ตังตัง
มา
เหรียญด้วย
อ่านยงนยงก็ใส่ตังค์
นู่นนู่นไปทางนู้น
เออ
อ้อมไปทางนู้น
มาแล้วต้นเรา
ไปทางนู้นนะวนทางนู้นนะ
เอามาทางนี้
วนกลับมาเนี่ยเนี่ยต้นเนี่ยต้นดูมือ
ต้นไปทางนู้นตามป้าไป
ไปงี้ไปงี้ไปงี้ไปรอบนี้แล้วก็สองต้นไปงี้
เออ
นู่นตามป้าไปทางนู้น
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเดินเลย
ห้ามวนซ้าย อืม
ต้นอย่าอย่าเยอะนะเดี๋ยวไม่ครบ
เอาเอาให้ครบก่อนเลยเดี๋ยววนวนทีหลังได้ เราขึ้นนี้ได้ต่อเลยเราจะขึ้นหรือจะหรือจะยังไงก่อน หาอะไรกินก่อนไหม เอ เอแผลบหน้ามัน
เสื้อผู้ใด
มันต้องเสริมผมเลยผมเลยใส่ไปเลยแปดเส้นเลยจ้ะ
อะไรนะ
อ่าเหล็ก
เออ
ทีแรกมันหกใช่ไหมนี่สลับหน้ามันมีด้วย
อืม โอ้
ยังยังยังไม่ยงอ้อมก่อนตรงกลางไม่ใส่ใส่ใส่ตรงกลาง
ผมก็กลัวไม่แข็งแรงเลยใส่ไปแค่แปดเลย หมดหมดเลยทีนี้สิบสองเลย
ใส่ อ้อม
อ๋อสลับ
วน
มันมีมันมีหล่ออะไรต่ออะไรข้างบนอีก
วนขวาวนขวา
อ๋อ ใช่ไหม
ครับ แข็งเลย
รับรับไปตัวยื่น
อ่ามันจะพอพอหล่อข้างบนเสร็จปุ๊บมันจะมีเหล็กออกมาอีกนะแล้วตรงนี้มันจะไม่มีอะไรแล้วมันจะเป็นตรงนี้ จะต้องยื่นมาอีกเมตรหนึ่งมั้ง อุตรดิตถ์น่าจะกดเข็มไม่ได้มั้งจาน ได้ไหม เนี่ยอาจารย์เนี่ย
ฮะ
เนี่ยถ่ายไปตรงนี้ด้วยที่ลงแล้ว
อ่า
เนี่ยห้าต้นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยโป๊กเลย แย่มาถ่ายสามสี่ ยาวพื้นเลย หกเมตรหกเมตรเป็นหกเมตรเลย นะค่อยๆใจเย็นค่อยๆนะ อยู่เจ้าอื่นนะโบบาโบบาหักไปเลย หักเลย แรกก็ยังเถียงเขาเขาบอกเขาลงเขาเคยกดลง ไอ้เราไปถามใครเขาก็บอกว่าแบคโฮตัวเล็กเอาไม่ลงแต่นี่ ลงหมดแล้ว หนึ่งสองสาม
เขานำ เขานำทีละต้นหรือนำแค่ต้นเดียว
ต้องนำทีละต้น
อ๋อ
ก็ได้ต้องแกะทำอย่างเงี้ยแกะทีละต้นทีละต้น เพราะว่าถ้าไปไปลงไปลงทีเดียวปุ๊บเนี่ยไอ้ดินเนี่ยมันจะไหลไปไปกบหลุมไปกบที่เรากดอะ
อืม
แล้วมันก็จะทำให้ไม่แข็งเอ้ยทำให้กดไม่ลงเข็มหัก
อืม
ถ้าเป็นแมคโครใหญ่นะมันถือว่าแมคโครมันใหญ่ใช่ไหม
อืม
มันก็มันก็ยำเลยห้าต้นเลยแล้วมันก็กด
อืม
เสาหักหมด แล้วเจ้านี้เสาเข็มแข็งมาก
อืม
เจ้าเนี้ยเนี่ยเจ้าที่ผมสั่งเนี่ย ไม่ไม่มีรอยเลยสักต้นเดียว
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นเจ้าอื่นหล่อราเชนหล่อพวกราไทยหล่อเรียบร้อย
อืม
ล้าวหมด นะ ยกไม่มีคำว่าไอ้นั่นเลย นี่ขนาดผูกกลางนะ ช้าไม่ได้เลยช้าดูดทันที
อืม
กดไม่ลงเลย
อืม
ถ้าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นไม่ลง นะ อึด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 แย่เหมือนกันนะ หนัก หนัก ไม่ยอมฮะเอาอีก
เทคนิคเยอะเหมือนกันนะ
แกเก่ง คนนี้เก่ง
อ๋อนะทำทำส้วมไว้เลยเหรอใช่อ้วน
ทำแล้ว เนี่ยกำลังสวย
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปก็ไม่มีดูแล้ว
ไม่มีแล้ว
<laughs> ขึ้นไปเรื่อยๆเปลี่ยน
ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีนี้ก็ต้องเป็นไอ้
ขั้นตอนไปเรื่อย
ไอ้แบบเหล็กแบบอีก
ๆเออ
ห้าสิบ
เออ
คูณเมตรแล้วทีนี้เอามาวางเป็นกล่องแต่ต้องเทลีนข้างล่างก่อน
อืม
ต้องเอาทรายหยาบปรับให้เรียบร้อยตบให้แน่น
อืม
แล้วทีนี้ก็เทลีนทิ้งหัวเข็มก่อน
อืม
เทลีนให้รับแล้วก็ถึงจะเอาหลุมนี้ลึกอ่ะหมวย
จ้าอ่ะ
เองแทบไม่ต้องเอาขึ้นเท่าไหร่แล้วนะ ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปรับทรายเอา
ไม่ต้องเอา
นะ ตรงนี้ไม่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 อันตรายใช่ไหม ไม่อันตรายก็ได้
ไหน
ระวังเข็มมันจะพลาดมาไม่หรอก แกไม่ต้องแกไม่ชอบเอียงมากนะ แต่จะเอาแบบคนๆกำลังไป ระวังกระบวยแมคโครแตกหัวแตกไม่เป็นไร
ก็กดทีก็กดห้ารูเลย
กดทีละรู
ฮะ
กดได้ทีละทีละชุดเดียวเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ แล้วเอาลงเอาเสาลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวก็ไปตอกกดใหม่ นั่นแหละ
โอ้หันหน้าสู้แดดพอดีเลย
เอาเสาลงมาทีนี้
ร้อนเผาเลย
เหลือสิบต้นมั้งเหลือกี่ต้น
เอากระทิงแดงแจกด้วย
เหลือสิบ
ฮะ
เอาตะหมอกินดินแดงก่อนป่ะ
กระทิงแดงแจกด้วย
ไหวไหม กี่รอบแล้ว
เนี่ยไอ้ โยมแช่ไปเลย เนี่ย แช่ไป ลิโพ
เฮ้ยกระดาษบินโรงพยาบาลอยู่ในนั้นยังไม่ลืมนะแกมาดิ ไม่ใช่อยู่ในนั้นในในในกระเป๋าตังค์นั่นน่ะ มีค่าไอ้นั่น
แช่
แกเก็บเอาไว้
แช่แช่ให้หมดอะไอ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ค่าปุ๊ไอ้ค่า
ไอ ขวดเล็กๆอะกระทิงแดงอะแช่แช่ให้หมด
เออขวดเล็กผมว่าแหละ
เนี่ย แช่ให้หมดเลย
ก็จำรูได้แล้ว
ทำรู้ได้แล้วเหรอ
เออจำได้แล้วจำไม่เสร็จแล้ว
เสร็จไปแล้วจำรู้ได้แล้ว
เสร็จแล้วจำรูไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้ว
แม่ก็เห็นนี่ต้องทำเอามันมา ต้องทำอย่างเดียว แม่ก็เห็นนะ ทำอย่างเดียว ทำมันไว้ดินมันหลุด
ต้องค่อยๆทำเนาะ
ต้องค่อย
เอาตายอีกแล้ว
ใจดีด่วนได้เดี๋ยว
ๆไม่ได้เสียเลย
โบ๊ะ
เสาเสริมหักหมด
มันออกไปชั่วโมงแล้วเห็นโดนแล้ว
หัวหัวแตก เผลอล้มทับตาย
เอางานเข้าอีกแล้ว แล้วมันลงทุกลงแรงอยู่
เอา
โอ้เองเลยเนี่ย
ผังผังพังหมดแล้วน่ะ
ผัง
โอ้เองเลยเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมมี mark อยู่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงลายใหม่
อ่า
เฮ้ยโอ้พี่เต้มาขับเลยเหรอ
คนเก่งไหมแย่หายบ่
มาไงอ่ะ
จักรยานมา
อ๋อนึกว่า
แล้วเธอตั้ง
แล้วของเพิ่นของเพิ่นแย่ไงดิ
ไม่ เขาทำไปรอบนึงแล้วจอดไปรอบนึงแล้วทีนี้เขาปรับปรุงเรียบร้อยแล้วอาจารย์เอาอีก ต้มดาวก็เลยจะไม่
บ้า
จอดอยู่ หลายหลายต้นเลย
โอ้ของจริงนะโอ้ของจริงนะไม่เลย แป๊บเดียวดูดตึ๊บเลย
ฮะ
แป๊บเดียวดูดไม่มีลงเลย พลาดไม่ได้เลยอ่ะพลาดพลาดไม่ลงเลยอ่ะ ใช่น้ำ
เพิ่มเพิ่มโทรสิ โทรเองแก้เองนะ